สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันพุธนะครับวันพุธที่สิบสองเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานต์ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับแต่ว่าเป็น แง่มุมในแง่ดีของเราเองของประเทศไทยเราเองนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือสงกรานต์ไทย มรดกโลก ถ้าจะต้องตีความกันก็หมายถึงว่าสงกรานต์ไทยเนี่ยกำลังจะกลายเป็นมรดกโลกไปนะครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้น่าสนใจครับ คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาคุยกันวันหนึ่งนะครับโทษผมไม่ได้นะครับต้องไปโทษนู่นเจ๊ฟองนู่นฟองสนานจามอนจันทร์ ผู้ที่อ่านอนาคตจากดาวถึงขั้นที่ว่าคงเบ้งสะดุ้งนะครับ แม่หมอเนี่ย มาชวนผมคุยตอนเย็นแล้วก็ย้วยไปจนค่ำนั่นแหละครับรายการคุยมันก็เลยตกรถเพราะว่าเขียนไม่ทันแค่นั้นแหละครับ มาคุยวันนี้ดีกว่าวันนี้ก็สิบสองเมษายนเข้าเขตสงกรานต์แล้วนะครับ เข้าใจว่าแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะหมดความสนใจใคร่คุยกันแล้วในช่วงนี้นะครับมัวแต่ไปจดจ่ออยู่ตรงที่ว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันดี บรรพบุรุษของไทยเราเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเก่งทุกอย่างเก่งในเรื่องการปรับตัวอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเก่งที่สุดในโลกเลย เมษาเนี่ย เป็นทั้งขึ้นศักราชใหม่ของไทยบวกกับเป็นหน้าร้อนชนิดขนจมูกไหม้เนี่ยนะครับ ท่านก็ประยุกต์มิติปีใหม่กับมิติหน้าร้อนเข้าด้วยกันซะเลย แล้วก็ปิ๊งไอเดียออกมาเป็นเทศกาลสงกรานต์ มีทั้งการเล่นสนุกสนานต่างๆรวมทั้งการรดน้ำดำหัวและก็การสาดน้ำใส่กันเรียกว่าเป็นการคลายร้อนนะครับพูดง่ายๆต่อๆกันมาครับจนกลายเป็นประเพณีสงกรานต์ขึ้นมาแล้วก็สืบสานจนกระทั่งเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราโดดเด่นแล้วก็รู้จักกันทั่วโลกนะครับ ผมไปอ่านข่าวก็ ปรากฏว่าช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ย สายการบินจากทั่วโลกที่บินว่อนเหนือน่านฟ้าไทยเราเลยนะครับมุ่งตรงมาไม่ลงสุวรรณภูมิก็ลงภูเก็ตไม่ภูเก็ตก็เชียงใหม่แม่มากันอย่างกระฝูงตั๊กแตนลงนาทำนองนั้นนะครับ ขนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นน้ำสงกรานต์กันที่เมืองไทยนับเป็นหมื่นๆเที่ยวบินต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณรัฐบาลประยุทธ์นี่แหละครับ เป็นประเทศต้นแบบแหกด่านโควิดแล้วก็เปิดประเทศอยู่กับความเป็นจริงชนิดที่มีการบริหารมีการจัดการสู่การท่องเที่ยวแบบมืออาชีพเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว จำกันได้นะครับนั่นแหละครับแล้วก็เลยนำไปสู่เครื่องยนต์ภาคท่องเที่ยวเนี่ยเครื่องติดขึ้นมา เลยฉุดเครื่องบินเศรษฐกิจทั้งระบบเชิดหัวเครื่องยนต์ด้านการค้าอุตสาหกรรมการบริโภคภายในค่อยๆติดแล้วก็ตามกันมาจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าสภาพคล่องในระบบเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่โหมดที่ว่าเงินกำลังหมุนไปโดยที่ไม่ต้องให้ไอ้โจรดิจิตอลกับพวกหมาในห้องแอร์เนี่ยมาเคาะกะลาหลอกชาวบ้านว่าเศรษฐกิจฟุบนะต้องเลิกบริหารแบบหยอดน้ำข้าวต้มได้แล้ว ให้คนขี่เกวียนที่บริหารอยู่เนี่ยออกไปซะ ต้องให้คนอย่างพวกเขานะครับซึ่งเป็นมือขับเฟอร์รารี่เนี่ยเข้ามาบริหารแทน แม่ สันดาน นี่ขนาดยังไม่ทันได้เป็นรัฐบาลเลยนะครับมันยังวางแผนจะเอาเงาเงินที่มันไม่มีตัวตนเนี่ยมาตกเบ็ด หวังว่าจะปล้นประเทศถ่ายเทเงินภาษีร่วมหกแสนล้านบาทเนี่ยไปเขมือบกันในคอก หลังจากที่ท้องแห้งซี่โครงบานมานาน แปดเก้า ปีเนี่ยนะครับนี่ยังดีนะครับ ยังดีที่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยเราแม้ว่าอยากได้แต่ก็ยังมีสติกันอยู่แล้วก็ยังรู้ทันเล่จิ้งจอกแดงไม่กระหายเงาเงินซึ่งไม่ต่างไปจากเงาเนื้อในน้ำจนตกเป็นเหยื่อนั่นแหละครับ ทำให้ผมชักเชื่อนะครับ เชื่อที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนในวงในเนี่ย มาบอกให้ผมช่วยส่งสัญญาณถึงชาวบ้านหน่อยว่าเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยจะเลือกเอาคนสร้างประเทศมาเป็นรัฐบาล หรือว่าจะเอาโจรเข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อให้มันปล้นประเทศซ้ำซากกันอีกต้องคิดให้ดีนะครับต้องคิดให้ดี เพราะว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเขามีแผนว่าพอเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินคงคลังเนี่ยออกมาใช้แล้วก็อ้างว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้ อาจจะมีคำถาม ว่าอ้าวแล้วเงินคงคลังเนี่ยมันคืออะไร คืออย่างนี้ครับเงินคงคลังเนี่ยเอาง่ายๆนะครับมันคือปริมาณหรือไม่งั้นก็คือเงินสดเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่ใกล้เคียงเงินสดก็ได้ที่มันเป็นรายได้เหลือจากการใช้จ่ายของรัฐบาลในการดำเนินการของรัฐแล้วก็จะเก็บสะสมเอาไว้สะสมเอาไว้สะสมเอาไว้ณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นเงินออมของประเทศนั่นแหละครับ เงินคงคลังเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งคือบัญชีเงินของกระทรวงการคลังที่ฝากธนาคารแห่งประเทศไทยเอาไว้รวมทั้งสาขาต่างๆของแบงก์ชาติ สองคือเงินสด อันนี้กรมธนารักษ์แล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดเขาจะเก็บเอาไว้ สามคืออื่นๆนะครับได้แก่บัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์เอ่ยบัตรภาษีเอ่ยรวมไปถึงธนบัตรเอ่ยเหรียญกระสาบของกระทรวงการคลังเอ่ยซึ่งอยู่ระหว่างการขนย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค แต่ที่อยากจะบอกให้รู้กันเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คือทองคำช่วยชาติ จำได้นะครับทองคำช่วยชาติของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเนี่ยนะครับน้ำหนัก มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบ กิโลกรัมมันมีจุดแปดหกหกตามห้อยมาด้วย คือถ้าเกิดคิดเป็นน้ำหนักบาททองคำเนี่ย ก็ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทกับอีกสามสิบสองกรัม น้ำหนักบาททองคำนะครับ ลองคิดดูกันแล้วกันถ้าเกิดคิดตามราคาณปัจจุบันนี้เนี่ยอาทองคำตีว่าทองคำแท่งเนี่ยบาทละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองคำหลวงตาในคลังหลวงมีอยู่ทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท สามสิบสอง สตางค์ มีค่าเท่าไหร่เอา สามหมื่นสองพัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคูณเข้าไปสิครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับนี่ยังไม่รวมเงินตราต่างประเทศอีกจำนวน สิบล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปด้วย เท่าไหร่ไม่รู้หรอกครับลองเอาสามสิบคูณเข้าไปกันแล้วกันสิบล้านล้านนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งหมดเนี่ยทั้งทองคำและก็เงินช่วยชาติในส่วนของหลวงตาเป็นเท่าไหร่ใครรู้ช่วยคิดกันหน่อยก็แล้วกันทั้งหมดนี่แหละครับ พวกนี้เนี่ยมันเล็งจนน้ำลายนี่หยดแหมะๆเลยนะครับกะว่าเข้ามามีอำนาจเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เนี่ยมันจะใช้อำนาจนี่แหละเอาออกมาใช้ทั้งหมดเมื่อนั้น สิทธิ์ทั้งไม่สิทธิ์หลวงตาทั้งหลายเมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยโปรดรู้ไว้นะครับ เสือหิวกับเสือโหยมันกำลังย่องเข้ามากะว่าจะเขมือบคนตาบอดที่ไม่กลัวเสือนี่แหละครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยเอาละท่านจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่านเลย แต่ผมขอฝาก keyword เพื่อการตัดสินใจเลือกเอาไว้เพียงแค่วลีเดียวเท่านั้นแหละครับ คือจงเลือกคนเลือกพรรคที่มั่นใจว่าเขาคนนั้นพรรคนั้น เลือกชาติ จะไม่เข้ามากินชาติจะไม่เข้ามาปล้นชาติแค่นั้นพอ เอาละครับย้อนกลับมาถึงเรื่องสงกรานต์กันอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านการเล่นสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ประเทศไทยเราโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เสนอประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเสนอกับยูเนสโกซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้ให้ความเห็นชอบแล้วก็ให้ช่วยกันรณรงค์การสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรมในประเพณีสงกรานต์ปีนี้ภายใต้แนวคิดที่ว่าสืบสานสงกรานต์วิถีไทยร่วมสานใจสู่สากล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเล่นสงกรานต์ในปีนี้เราต้องช่วยกันนะครับเล่นกันแบบเสริมภาพลักษณ์ผลักดันเพื่อช่วยกระทรวงวัฒนธรรมกันอีกแรงหนึ่งนะครับให้ยูเนสโกเนี่ยขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ก็จะมีการชี้ขาดกันนู่นแหละครับราวๆสักเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับปีนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเสริมไม่ช่วยกันหนุนเนี่ยระวังนะครับเดี๋ยวจะโดนเขมรเนี่ยเคลมเอาไปกินไม่รู้ด้วยนะครับ ดังนั้นแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยควรจะเล่นสงกรานต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับมีสาระกันหน่อย สู่การซึมซับรับรู้ของนานาชาติที่เข้ามาร่วมสัมผัสกัน การทำบุญตักบาตรเอ่ยการส่งน้ำพระเอ่ยการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เอ่ยการละเล่นพื้นบ้านเอ่ยการแต่งกายแบบไทยเอ่ย ถ้าเกิดจะแต่งกันตามสบายเนี่ยก็เชิญครับแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้เป็นชุดสุภาพกันแล้วกันนะครับทางการเล่นสาดน้ำเนี่ยก็ควรจะเล่นอย่างไทยอารยะหน่อยน้ำให้เป็นน้ำสะอาด มีอัธยาศัยไมตรียิ้มแย้มแจ่มใสอย่าไปลวนลามอย่าไปรุนแรงเขานะครับที่สำคัญเนี่ยไอ้เรื่องมึนเมาเหล้าเบียร์อะไรมันห้ามกันยาก เอาเป็นว่าอย่าทะเลาะกันอย่าอาละวาดอย่าตีกันก็แล้วกันนะครับทำให้สงกรานต์ที่ชาวโลกก็ซึมซับด้านบวกมาตลอดเกิดจุดด้อยจากถอยของคนบางคนบางกลุ่มอย่าเลยครับ อะไรเหล่านี้เนี่ยพวกเราต้องช่วยกันนะครับ ไม่ช่วยรัฐบาลหรอกครับไม่ได้ช่วยกระทรวงหรือว่าช่วยใครทั้งนั้นแหละครับหากแต่ช่วยพวกเราคนไทยทุกคนให้เป็นอารยชนอารยชาติผ่านประเพณีสงกรานต์ที่ว่านี้ จนไปสู่ระดับวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ในไทยคือเอกลักษณ์เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ อ่ะคุยกันซะยาวเลยครับเลยอดเมาส์ไปเลยเรื่องงานวันขึ้นสำนักงานใหม่ไทยโพสต์เมื่อวานนี้ หลวงพ่ออินทวายกับพระอาจารย์รวมห้ารูปเนี่ยพลันเท้าพระผู้ผ่องแผ้วเหยียบไทยโพสต์คำว่าโชติช่วงชัชวาลเนี่ยก็บังเกิดกับไทยโพสต์แล้วก็พนักงานทุกคนนะครับ ด้วยบารมีแห่งพระสงฆ์ผู้ประเสริฐนั้น ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมใส่บาตรมาอวยพรผมเนี่ยเอ่ยนามเฉพาะท่านใดท่านหนึ่งก็คล้ายกับเลือกประจบคนไอ้ครั้นจะเอ่ยถึงทุกคนเนี่ยก็จนปัญญานะครับ เอาเป็นว่าขอทุกท่านจงรับทราบว่าผมเนี่ยกราบรับพรรับน้ำใจจากทุกท่านด้วยความรู้สึกซึ้งสุดซึ้งครับ ทุกท่านทั้งที่เคยเห็นกัน ทั้งที่พบกันครั้งแรกพิมพ์ประทับอยู่ในคอมพิวเตอร์ใจของผมครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด ตุลาวันครบรอบปีที่ ยี่สิบแปด ไทยโพสต์อย่าลืมนะครับ มาพบหน้ากันหน่อยมาจับมือกันมาโอบกอดกันอีกสักครั้งหนึ่งที่ไทยโพสต์ของแท้นี่แหละครับชีวิตคนเราเนี่ยยาวก็จริง แต่ความจำที่สัมผัสใจต่อกันเนี่ยมันสั้นนักฉะนั้นปีหนึ่งพบหน้ากันสักครั้งหนึ่งแม้จะน้อยครั้งแต่มันมากความหมายนะครับ ผมเนี่ยหายใจมาแปดสิบปีแล้วยังไม่เคยเห็นสิ่งไหนที่จะมีค่าเท่ากับน้ำใจที่มีให้ต่อกันเลยนะครับ